นะครับ วันนี้ขอบคุณนะฮะผู้ใหญ่ใจดีนะฮะที่เข้ามาร่วมสนับสนุนเราเพิ่มนะฮะก็จะไม่ว่าจะเป็นข้าวตาชัดนะครับ วอสเตชันนะฮะนาฬิกาแบรนด์ชั้นนำของไทยนะฮะแล้วก็ คอลลาเจน วิตามิน zinc อะไรนะผมก็จำชื่อไม่ได้นะฮะ คอลลาซิง คอลลาซิงเลยสักอย่างหนึ่ง ได้เดี๋ยวพี่จะมาถ่ายด้วยอยู่นะพี่ว่าจะไลฟ์สดกับ
เอาจบแล้วดิ
พี่เจอครับผมขอพัดลมภายในนี้อีกสักตัวสองตัวครับเพราะว่าอากาศน่าจะไม่พอไปเอาพัดลมใหม่มาเลยก็ได้ไป
ยอมให้กูไปเอาใหม่
พี่ยาว่าไง ครับแล้วของแท้ล่ะ
นุกธนดลคนหล่อแห่งเมืองศิลา
โอ้เอาของเทียบกับว่าแล้วเปลี่ยนเลย ครับครับครับ
ครับ
พี่ยังไม่เคยได้ยินพี่เลย นกดึงอันนี้ขึ้นค่ะลูก
โอ้ดึงได้ดึงได้ดึงดึงดึง
ดึงเลยค่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาดึงคนละครึ่งมา
10 นาทีสุดท้ายไปเลยค่ะ
ฉันนี่ก็อยากดึงน้อง
ก็ต้องดึงลูกแทนละเนาะ เป็นธรรมดาเนาะ
ให้ดึงช่วยเฉยนะครับผม
เอ้าต้องแบ่งคนละครึ่งหรือเปล่า อ๋อใช้กระเป๋าด้วยกัน
เอ้า
เรียกพ่อมันเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วไปเนี่ย แบ่ง500นี่เรียกเหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอา เรียกพ่อ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ครับโอ้ก่อนหอดงานวันเกิดอีกนะครับผม
เนี่ยไง อันนี้ของหนู อ๋อขอบคุณค่ะผมก็ได้เหมือนกันนะ
ยืดครับยืด
ขอโทษนะครับผมขอ
ก็ถ่ายไปแล้วผมก็ได้ไงครึ่งนึง
เราไม่ได้ใช้กระเป๋าเดียวกันแล้วนะครับ ครับ
อย่าเพิ่งเรียนลูก
ลูกเหรอลูกด้วยเหรอ
ด้วยเดียวด้วย
โอเคเดี๋ยวพี่สิงห์ขอไปหน่อยนะ เดี๋ยวพี่สิงห์จะพาไปดูบรรยากาศด้านนอกนะฮะว่ามี FC มาจากที่ไหนกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นคนจับเวลานะฮะวันนี้คุณแอร์โอ้โหนี่เลยนี่มันต้องแบบนี้เลยนะตอนนี้ให้น้องแอร์เป็นคน จับเวลานะฮะ อุ้ย ใครลุกทุ่งไว้วะ ล็อก ตอนนี้เป็นบรรยากาศด้านนอกนะฮะด้านหน้าสำนักงานของเรานะฮะ โอ้ตอนนี้น้องแก๊ปเปอร์มาแล้วครับโอ้โหโอ้ โอป้าของเฮานะครับ สวัสดีค่ะ